สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องการทำข้าวโพดนะครับ อันนี้ผมชอบหลบมุมมานั่งเล่นอยู่ในป่าข้าวโพดนะครับ ถ้าเกิดเป็นวันหยุดผมนะครับผมจะมาอยู่ตรงนี้แหละ การทำข้าวโพดนะครับ จะว่าง่ายก็ง่ายครับผมจะว่ายากก็ยากนะครับ มันเกษตรกรทุกวันก็ต้องเข้าใจนะครับ ระบบของ พืชเลยนะครับ พืชบางพืชก็เหมือนคนเรานี่นะครับ บางทีก็กินแต่น้ำอย่างเดียวก็ ไม่โตไม่แข็งแรงนะครับ กินปุ๋ยอย่างเดียวก็มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อันนี้เขาเรียกว่าธาตุหลักของพืชนะครับ คือเป็นอาหารหลักพูดง่ายๆก็คือข้าวนั่นแหละครับ ก็เหมือนคนเรากินข้าวครับผม แล้วก็จะมีพวกอาหารรอง พวกเหล็ก แมกนีเซียม แล้วก็สังกะสี พวกนี้ครับ เป็นเขาเรียกว่าธาตุอาหารรองนะครับ แล้วก็จะมีอาหารเสริมอีกหลายๆอย่าง ก็จะเป็นพวกฮอร์โมนต่างๆอย่างนี้ครับ พวกไคโตซานที่เราสามารถทำเองได้นะครับ เดี๋ยววันหลังจะพามาทำไคโตซานจากกะปินะครับผม ซึ่งสามารถฉีดพ่นได้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่าเสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันของพืชนะครับ ไคโตซานก็จะไปทำให้พืชเรามีความแข็งแรงต้านทานโรคขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ ข้าวโพดผมตอนนี้ ลอยลำแล้วครับ ก็อยู่ประมาณ 2 เดือนแล้วครับลอยลำแล้วครับ ถือว่า ผ่านแล้วครับผม ถ้าเกิดพืชเราแข็งแรง มันก็จะไม่เป็นโรคครับพูดได้ง่ายครับ ถ้าเกิดเราบำรุงดูแลดีมันแข็งแรงปั๊บมันได้กินปุ๋ยกินอาหารที่ดี มันก็จะไม่เป็นโรคนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดเราให้แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวมันก็ไม่ดีนะครับ คือ ถ้าเกิดปุ๋ยเคมีอย่างเดียวดินเราก็เสื่อมสภาพไปเรื่อยนะครับ ถ้าเกิดเราอัดยูเรียยูเรียยูเรียใส่แต่ปุ๋ย ไอ เคมีอย่างเดียวโดยที่ไม่มีการบำรุงดินเลยอย่างเงี้ย มันก็จะเสื่อมสภาพนะครับ มันก็ทำให้ดินเราต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับผม ส่วนวิบางคนก็เผานะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจว่า เขามีเหตุผลของเขาที่เขาต้องเผานะครับ อันนี้เราไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าวิธีการเพาะปลูกของผมคือผมไม่อยากจะเผา ไม่เผาผมก็ มันก็เปลืองต้นทุนขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ คือเราต้องไถพลิกหน้าดินใช่ไหม พลิกเพื่อให้ต้นตอซังเนี่ยมันง่ายต่อการไถแปรนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เผามันก็ จะยากนะครับ คือมันไม่สะอาดตาประมาณนั้นเนี่ย ก็เวลาไถก็ยากนะครับ นี่อย่าง ผมก็ไม่อยากจะเผาด้วย เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่เผาเนี่ยเราก็จะได้ปุ๋ยที่ว่าพืชเราที่ว่าเราเกี่ยวไปแล้วใช่ไหมครับพอเราเกี่ยวเสร็จแล้วเงี้ย เกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็ มันจะมีครึ่งหนึ่งครับ ที่ว่าเป็นตอซังครับ เราก็ไม่ต้องเผา เราก็ เอาผมมีหางตัดหญ้ารถไถอยู่นะผมก็ไถผมก็ ตัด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 เสร็จแล้วก็ พลิกหน้าดินขึ้นมารอบหนึ่งครับผ่านสามลงก่อนแล้วก็ค่อยตั้งร่องใหม่นะครับ ประมาณนั้นเนี่ย ก็พืชพวกนี้มันเวลามันกินปุ๋ยใช่ไหมครับมันสะสมปุ๋ยเข้าไปอยู่ในลำต้นมันอย่างเงี้ยครับ คือเวลา เนี่ยจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้พาไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ พามาดูอัปเดตเฉยๆครับผมเนี่ยครับเวลาพืชมันกินปุ๋ยเข้าไปใช่ไหมครับมันก็จะไปสะสมไว้ในลำต้นอย่างเงี้ยครับในลำต้นในใบอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเกิดมันสะสมไว้ปั๊บ แล้วมันเมล็ดมันเวลามันออกฝักเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะดูด สารอาหารจาก ใบมันเนี่ยครับ ไปใช้งานนะครับถามว่าทำไมใบล่างข้าวโพดถึงเหี่ยวอย่างเงี้ยครับคือบางทีอ่ะ เนี่ยคือมันเอาค่อยๆมันจะค่อยๆเหี่ยวใช่ไหมครับข้าวโพดเราเวลามันแก่มันจะค่อยๆเหี่ยวจากใบล่างขึ้นไปหาใบบนใช่ไหมครับสังเกตได้นะครับคือมันเอาสารอาหารไปใช้ครับมันก็จะสะสมไว้ที่ใบมันใช่ไหมครับคือมันดูดเข้าไปเลี้ยงฝักมัน มันก็จะค่อยๆเหี่ยวไปทีละใบ2ใบ3ใบนะครับ ก็เหลืองไปเรื่อยทีละใบ2ใบ3ใบแล้วฝักมันก็จะเริ่มโต ซึ่งพออายุครบ100วันปั๊บใบมันก็จะมีเขียว แค่ช่วงบนนะครับหน่อยเดียวใช่ไหมครับ อันนี้คือหลักการทำงานของพืชนะครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมตรงที่ว่า ไม่ค่อยโดนแสงเนี่ย มันถึงได้ ไม่งามไม่สูงนะครับก็คือมันสังเคราะห์แสงไม่ได้คือพืชเอาอาหารมาสะสมทางใบแต่ว่ามันแสงไม่พอที่จะสังเคราะห์แสงนะครับ จะสังเกตได้ว่าต้นไหนที่อยู่ ทางตะวันออกครับ คือตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้ใช่ไหมครับมันก็จะ สังเคราะห์แสงดีกว่านะครับพอเวลาตกเย็นปั๊บพระอาทิตย์มันตกทางนู้นใช่ไหมครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่งมันก็ จะสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผมเพราะว่ามันแสงมัน จะน้อยกว่านะครับ ประมาณนั้นแหละครับพืชเราก็ เหมือนคนแหละครับผมคิดว่าต้นไม้ทุกต้นเหมือนคนเรานี่แหละคือ การกินอาหารการ เขาจะดีไซน์ของเขาเองเขาจะออกแบบตัวเขาเองจะออกแบบฝักเขาเองนะถามว่าทำไมต้องให้ปุ๋ยใน ถ้าเกิดเป็น บางคนปลูกแบบ ให้ปุ๋ยทางดินใช่ไหมครับก็จะต้องให้ตั้งแต่พวกพืชพวกไอ้ ตั้งแต่อายุ1เดือนนะครับคือกว่าปุ๋ยมันจะละลายลงดินเราคิดง่ายๆกว่าปุ๋ยจะละลายลงดินเรานะครับ แล้วก็กว่าพืชจะดูดขึ้นมาถึงใบเนี่ย มันต้องใช้เวลานะครับ อย่างน้อยๆเป็นเดือนเนี่ยผมกว่าปุ๋ยจะละลายก็ใช้เวลาอย่างน้อยๆก็15วันไปแล้วกว่าจะละลายนะครับ แล้วเขาก็จะกำหนดเมล็ดของเขาละเขาจะคิดแล้วว่าเขามีอาหารเท่าไหร่ เขาถึงจะกำหนดฝักแล้วว่าเขาจะมีกี่เมล็ดประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดอายุได้2เดือนนะครับ ก็ฝักก็อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ถามว่าทำไมข้าวโพดถึงเป็นเชื้อราเป็นอะไร ก็มันก็เกิดได้หลายสาเหตุผมบางทีก็สภาพอากาศด้วยก็ แต่ส่วนมากเชื้อราก็จะเป็นกันหน้านี้แหละครับปลายฝนต้นหนาวนะครับ อันนี้ก็ฝักก็ผสมเกสรเสร็จสมบูรณ์เห็นไหมครับเขาก็จะมีขั้นตอนการห่อฝักของเขา เขาก็จะห่อไว้นะครับ พอห่อปั๊บทีนี้พวกหนอนพวกแมลงมันก็เข้าไปไม่ได้แล้วครับ ตอนมันเข้าไปได้มันพอเวลากว่ามันจะเจาะมาถึงนี่ ฝักมันก็แข็งแล้วมันก็ไม่กินนะครับ อันนี้ก็ ให้ดูก่อนนะครับ ข้างในลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ2 เดือนนี่คือ ถ้าเป็นหน้าร้อนจะโตดีกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนข้าวโพดจะโตไวมาก คือ พอเวลาร้อนอ่ะผมสังเกตแล้วว่าเวลาหน้าร้อนอ่ะข้าวโพดจะเกี่ยวอยู่ ชุดที่แล้วผมเกี่ยวหน้าร้อนไม่ถึง100 วันเลยซ้ำความชื้นก็อยู่ที่30กว่านะครับ ประมาณ30 30 32ประมาณนั้นแหละ ราคาชุดที่แล้วหน้าร้อนราคาดีครับผม ผมถึงเลือกที่ผมอันนี้เป็น789นะครับฝั่งนี้789ฝักเขาจะยาวนะครับ789ฝักยาวนะครับ แต่ แล้วก็339นี่ให้ดู339 339ฝักจะใหญ่นะครับ แต่ว่าจะสั้นกว่าหน่อย แต่ผมยังไม่เคยปลูก339นะครับ ชุดนี้ผมลองปลูกดูผมคิดว่าตอบโจทย์ได้ดีกว่า การให้น้ำก็ช่วงนี้ก็อย่าให้ขาดครับผม ลักษณะของข้าวโพดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คลิปนี้จะมีความยาวหน่อยนะครับ คือพามาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องของเกษตรนะครับ ส่วนใครมีความรู้ได้ก็แชร์ประสบการณ์ความรู้กันได้นะครับผม ก็จะให้ดูนะครับ อันนี้คือ บางต้นก็ยังผสมไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่อย่างนี้ถือว่าผสมไปแล้วครับ แต่ว่ายัง ไม่เข้าฝักครับผม เนี่ยข้าวโพดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมปลูกไป3 กิโลกว่าเกือบ4 โลนะครับ ต่อหนึ่งไร่นะครับ ก็จะปลูกในระยะที่ถี่มากนะครับ บางฝักก็โตแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือไม่มันงามเกินนะดูแล้วเนี่ย ยูเรียเกินนะครับ ถ้าเกิดการให้ยูเรียเกินมันก็จะมีฝักเนี่ยฝักเสริมขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ยังไงมันก็จะแย่งอาหารฝักนี้กินนะครับ งามเกินก็ไม่ดีครับผม อันนี้ให้ดูข้างในเลยนะครับ ข้างในนะฮะ อันนี้ให้ดูตรงที่ว่า อยู่ใกล้น้ำนะครับ อยู่ใกล้น้ำ เห็นไหมครับ ใบล่างไม่เหี่ยวนะครับ ถามทำไมถึงไม่เหี่ยว เพราะว่า มันอยู่ใกล้น้ำครับผม พอเวลาพืชมันไม่ขาดน้ำใบล่างมันก็จะไม่เหี่ยว นี่เห็นไหมครับ ใบล่างไม่เหี่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดตรงไหนที่ว่า เนี่ยอย่างเงี้ย ถี่เกินนะครับ ถี่เกินเนี่ยใบล่างเหี่ยวเห็นไหมครับ แต่มันก็จะเหี่ยวอยู่ประมาณเท่านี้แหละแล้วที่เหลือก็อีกประมาณสักเดือนกว่าๆก็จะเริ่ม ทิ้งน้ำแล้วครับ ประมาณ90กว่าวันผมจะเริ่มทิ้งน้ำแล้วประมาณ100วันทิ้งน้ำแล้ว ที่เหลืออีกสัก10วันก็รอเกี่ยวนะครับ ถ้าเกิดเราทิ้งน้ำไวก็ไม่ดีนะครับ เวลาเราไถอีกรอบดินมันจะแข็งนะครับ อันนี้เป็น789นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น339นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ พูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้แหละครับผม คลิปนี้อาจจะมีคนดูไม่มากนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปครับว่า นี้ทำคั่นเวลานะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นผมคิดว่าข้าวโพดผมตอนนี้ฝักมัน ถือว่าได้แล้วครับ ผมก็จะฉีดเป็นปุ๋ยเกล็ดบำรุงนะครับ แล้วก็จะมีพวก ธาตุอาหารรองนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมคลิปต่อไปนะฮะ ก็จะฉีดปุ๋ยบำรุงกับให้ยูเรียทางสายเพิ่มไปอีกนะครับ อันนี้ผมยังทยอยให้นะครับ คือให้ทีละไร่ละประมาณสัก2โล3โลอยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็ให้ไปกับสายน้ำหยดนะครับ ให้ไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อย ต้นทุนการผลิตก็อยู่ที่ไร่ละ3,000 กว่าถึง 4,000 นะครับ ต้นทุนต่อไร่เรานะครับ ที่ว่าเราทำข้าวโพดนะครับ นี่ไม่รวมสายนะครับ อันนี้ผมจ้างทุกอย่างนะครับ คือผมไม่มีเวลาขนาดนั้นว่าผมก็เลยต้องจ้างทั้งหมด บางทีก็เป็นโดรนผมก็ใช้โดรนฉีดยานะครับ ทั้งหมดฉีดยาหมดไปแล้วประมาณ5รอบครับผม รวมยาหนอนด้วยนะครับ ผมคำนวณเวลาของผมเองก็ไปได้ดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ว่า ผมฉีดเท่านั้นจริงๆครับผมประมาณ 5-6 รอบ ก็จะเห็นได้ ชัดเจนว่าไม่มีหนอนนะครับ หนอนมันจะกวนเฉพาะช่วงเดือนแรกครับ พอหลังจากเดือนหนึ่งแล้วก็มันก็จะน้อยลงไปครับ เพราะฉะนั้นเอาให้อยู่ตั้งแต่ช่วงแรก บางคนท้อนะครับ ท้อตั้งแต่ตอนแรกแล้วทำฉีดยาเท่าไหร่หนอนก็ไม่ตายสักที ไม่หมดสักที มันจะเป็นแต่ช่วงแรกอะครับ เนี่ยฝัก อันนี้2เดือนนะครับ นี่เห็นไหมถ้าเกิดไหมเยอะเม็ดเยอะไม่ต้องห่วง ผมแกะไว้ดูนะครับ ฝักนี้เราจะไว้ดูฝักนี้กันยัน เก็บเกี่ยวนะครับ เริ่มจะเป็น ไข่ปลาแล้วนะครับ อ้วนสมบูรณ์ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ก็พูดคุยกันแบบยาวๆ ไม่อยากตัดคลิปครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น ที่ว่าทางตะวันออกนะครับ ข้างบนก็สูงเสมอกันดีนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ วันนี้มาติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปครับผมว่า วิธีการฉีดยาบำรุง ผมจะฉีดช่วงอายุประมาณ สัก70วันขึ้นไปนะครับ ก็ช่วงนั้นมันให้มันผสมให้เสร็จก่อน คือจะได้ไม่ต้องไปกวน ไหมกวนเกสรมันนะครับ โอเคครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ